เรามาดูนะครับตัว 2499 นะครับ ในกรณีที่เราอยากเปลี่ยนเสานะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนมั่วซั่วได้นะครับ ต้องใช้เสาที่เป็นเสา 4G บางคนอยากได้แบบสั้นๆสั้นแบบ เล็กๆหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ มันจะผอมกว่าตัวเดิมของเขา ต้องการแบบนี้ก็ซื้อเสาที่เป็น 4G ใส่นะครับ อย่าเอาเสาที่เป็นความถี่ไปใส่นะครับผมมันจะคนละแบบกันเลยนะครับ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเครื่องมีปัญหานะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้เลือกอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับของเรา เป็นเสา 4G นะครับ เห็นขั้วเหมือนกันขั้วคล้ายๆ SMA เนี่ย มันใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับถ้าเป็นความถี่ VHF พวกเนี้ย นะครับใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรบกวนนะครับ ลูกค้าต้องพิจารณาดูนะครับ หรือถ้าใครไม่เข้าใจอ่ะให้ไลน์มาถามผมก็ได้ครับว่าเสา ควรใช้แบบไหนถ้าต้องการเปลี่ยนเสาที่มันเป็นแบบผอมๆลง รูปร่างแบบนี้รูปร่างเล็กๆอย่างเงี้ยผมมีจำหน่ายนะครับ บางทีอยากได้ยาวๆอย่างเงี้ยต้องใช้เสา 4G นะครับ พวกนี้ นะครับ โอเคครับ